สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยครับอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยด้วยนะครับ YouTube กำลังจะเข้า หนึ่งหมื่น sub รวมไปถึงทาง TikTok ด้วยนะครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราครับก็มาได้ที่ ไลน์ แอดของเรานะครับแอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ผมจัดมาสามคู่เหมือนเดิมไล่เรียงตามเวลานะครับไปเริ่มที่เวลาสองทุ่มกันก่อนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันเลสเตอร์เนี่ยสี่สิบสองแต้มเพิ่งจะกระเด็นตกรอบในฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับบุกไปแพ้โรม่ามาศูนย์ต่อหนึ่งแถมในลีกก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะพักตัวผู้เล่นครับเพราะว่าเพิ่งเล่นมาวันพฤหัสเลยครับดังนั้นผู้เล่นอย่างเจมี่วาร์ดี้ฮาวิบาร์นส์เจมส์แมดิสันอาจจะได้พักนะครับผู้เล่นตัวสำรองอย่างโยเซ่เปเรสมาร์คอัลไบรตันหรือแม้กระทั่งคู่หน้าอย่างแพทสันดาก้ากับอิเฮียนาโชก็ลุ้นออกสตาร์ตตัวจริงเจอกับเอเวอร์ตันสามสิบสองแต้มเกมล่าสุดถือว่าได้ต่อลมหายใจนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีมา หนึ่งศูนย์ ครับแฟรงค์แลมพาร์ดไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นแน่ครับผู้เล่นตัวหลักอย่างฟาเบียนเดลฟเดมาไลเกรแอนโทนีกอร์ดอนข้างหน้าริชาลีสันครับพร้อมลงล่าตาข่ายดูแล้วเนี่ยคู่นี้ก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาใกล้เคียงเลยครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านเลสเตอร์แต่อย่าลืมนะครับเอเวอร์ตันยังต้องดิ้นรนเลยครับมีคะแนนตามหลังลีดส์อยู่และแข่งพร้อมกันด้วยคู่นี้เชียร์ไปที่เอเวอร์ตันเลยครับผมว่าเกมนี้ไม่แพ้แน่ไม่หนึ่งก็สามคะแนนเชียร์เอเวอร์ตันนะครับ คู่ต่อมาเตะเวลาเดียวกันครับปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลเองเนี่ยหกสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเวสต์แฮมมา สองหนึ่ง เป็นการชนะสามเกมติดนะครับกลับมาลุ้น top four อย่างเต็มตัวครับตัวหลักๆยังไม่มีโทมัสปาเตนะครับดังนั้นตรงกลางจะเป็นกรานิตชาก้าแนวรุกมาตินโอเดกาดบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่นะครับข้างหน้าเป็นเอเวิร์ดเอ็นเคเทียครับเจอกับลีดส์สามสิบสี่แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับซิตี้มาเละศูนย์ต่อสี่นะครับตัวหลักๆคาวินฟิลิปแนวรุกอย่างแจ็คฮาริสันราฟินยาข้างหน้าเป็นโรดิโก้นะครับเกมแรกที่เจอกันอาร์เซนอลบุกถล่ม สี่หนึ่ง ครับเอาง่ายๆเกมนี้อาร์เซนอลถ้าชนะลุ้น top four เต็มตัวในขณะที่ลีดส์เองก็หนีตกชั้นนะครับนำเอเวอร์ตันสองแต้มก็จริงแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดแล้วเตะพร้อมเอเวอร์ตันด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับบอลอาร์เซนอลในเอมิเรตดุดันครับยิ่งเจอทีมที่เป็นรองอาร์เซนอลมักจะเก็บได้ครับขนาดไปเยือนยังยิงมา สี่หนึ่ง เกมนี้เล่นในบ้านแล้วต้องการชัยชนะด้วยผมว่าหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นเม็ดสองเชียร์บอลต่ออย่างอาร์เซนอลนะครับ ไปปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเกาโชซิราอิตาลีเวโรนาอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานรองจ่าฝูงครับเวโรนาห้าสิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกชนะกายารี สองหนึ่ง นะครับตัวหลักแอนโทนินบารักคู่หน้าเป็นจาลูก้าคาปราลีเล่นกับโจวานี่ซิโมเน่เจอกับเอซีมิลานที่หล่นมาเป็นรองจ่าฝูงนะครับหลังจากที่อินเตอร์นี่เอาชนะคู่แข่งได้ตั้งแต่คืนวันศุกร์ครับมีเจ็ดสิบเจ็ดแต้ม ก็ตามหลังอินเตอร์มิลานเนี่ยหนึ่งแต้มนะครับเอาง่ายๆแต่ว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดครับดังนั้นถ้าเกมนี้ชนะก็จะแซงกลับไปเป็นจ่าฝูงนะครับตัวหลักๆคืนวันนี้ก็เหมือนเดิมครับฟรองเคสซีเย่ซานโดโตนาลีนะครับแนวรุกเป็นบาฮิมดีอาสราเฟลเลอาข้างหน้าเป็นชีรูนะครับเกมแรกที่เจอกันมิลานเปิดบ้านชนะ สามสอง ครับแน่นอนก่อนเกม เอซีมิลานถูกยกให้เหนือกว่านะครับสถานการณ์มันบีบให้กับ เอซีมิลานต้องชนะในเกมนี้ครับในขณะที่เวโรนาจะว่าไปไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับลุ้นยุโรปก็ยากดังนั้นเนี่ยเกมนี้เล่นเรื่อยๆครับผมยังวัดใจ เอซีมิลานครับผมมองว่าเป็นเกมที่พวกเขาไม่น่าจะพลาดนะครับแล้วฟอร์มช่วงหลังดีด้วยนะครับชนะมาสามเกมติดดังนั้นเชียร์บอลต่ออย่าง เอซีมิลานครับจะบุกมาเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปวันนี้สามทีมครับผมชอบไปที่ทีมอย่างเอเวอร์ตันอาร์เซนอลและ เอซีมิลานนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราครับก็แอดไลน์มาได้แอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ